สอนรับ UGC อันนี้ ก่อนอื่นก็เข้า map นี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก่อนอื่นก็ไปดู quest อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นก็ไปเล่น ต้องขอโทษด้วยแต่ map มันไม่โหลด หลังจากนั้นก็เล่นไปให้ถึงด่าน ห้า แต่มันก็โหดใช้ได้เลย เล่นไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยแต่ผมก็ใช้เวลาหลายวัน ใครที่อยากให้ผมช่วยก็คอมเมนต์ชื่อมาเลยผมแบกได้อยู่จนถึงด่าน three to four แนะนำให้มากันเยอะๆแต่บอสกับมอนก็ยิ่งโหด ตอนแรกๆก็ไปกลับเพื่อนก่อนหลังๆค่อยไปคนเดียวไม่ก็สองคน ผมขอตัดภาพไปตอนที่ plan เสร็จด่าน ห้าเลยละกัน ผมทำเสร็จละ เดินมาดู quest มาเสร็จยัง หลังจากนั้นเดินตามผมมาทำ quest อีก map หลังจากเข้า map มาก็เดินตามผมมาเลย คลิปจะ lag หน่อยนะครับ อย่างแรกเลยเรามาตอบคำถามของ map นี้ก่อนนะครับ จะได้ทำ quest เรกเสร็จ ใครที่อยากรู้ว่ามี quest อะไรบ้างกดรูปขวาบนเลยนะครับ วิธีตอบคำถามก็ทำตามผมเลยครับ ผมจะเร่งความเร็วไปตอนที่ผมผ่านเลยละกัน เราก็แค่โดดไปเรื่อยๆจนผ่านก็พอ หลังจากที่เราเล่นผ่านก็เก็บหีบเก็บของแล้วก็รีตัวไปทำ quest ใหม่เลยครับ หลังจากนั้นเรามาทำ quest ที่สองกันคือตามหาพวกเพื่อนของกูเบ หลังจากนี้ก็เดินตามผมเลยนะครับอันแรกไปที่โรงภาพยนตร์ คนแรกเขานั่งอยู่ให้เราไปกดคุย ต่อมาเดินตามผมมาหาคนที่สองเลยครับ คุยกับคนที่สองเสร็จก็ไปหาคนที่สามที่อยู่ใกล้ๆเลย คุยกับคนที่สามเสร็จแล้วก็รีตัวตามผมไปหาคนสุดท้ายเลย กดดาวที่สองแล้วเราจะไปแมปอื่น เดินตามผมออกมาข้างนอกแล้วก็กดเลือกช่วยเหลือ กดช่วยเหลือ เข้าไปที่วาบ เดินตามผมมาเลยนะครับ คุยกับคนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว รีตัวแล้วกดวาบกับโลกเดิม กดดู quest แล้วก็กดรับใครที่รับไม่ได้ก็ให้ฟาร์มเงินกับสมองให้ได้ตามเกณฑ์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ